ก้มไหว้ขอคะแนนรู้เลยแม่สอนมาดี น้องโนล่ายิ้มสู้กล้อง แม่เจนี่แปลงโฉมจากสาวห้าวเป็นนพมาศน้อย เผลอแป๊บเดียวคู่ของเจนี่อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับสามีมิกกี้นนท์อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรก็แต่งงานกันมาได้ 4 ปีแล้ว แล้วก็มีครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นมากๆด้วยก็เพราะมีลูกสาวน่ารักอย่างน้องโนล่าที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก และรู้เดียงสามาก ใครที่เห็นน้องโนล่าในโซเชียลของพ่อมิกกี้และแม่เจนี่บ่อยๆ จะเห็นเลยว่าน้องโนล่าคือแก้วตาดวงใจของพ่อแม่จริงๆ อย่างโมเมนต์ล่าสุดก่อนหน้านี้ที่น้องโนล่าพูดอวยพรให้พ่อแม่ในวันครบรอบแต่งงาน 4 ปีลูกสาว ที่ถึงแม้จะพูดตามพ่อ แต่บอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูมาก เสียงน้องโนล่าเจ้ยเจ้ามาก และปิดท้ายคลิปด้วยภาพหวานๆของเจนนี่มิกกี้ย้อนไปในวันแต่งงาน และเจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจรัวๆ ให้เลยหลายดวงกับโพสต์นี้ของมิกกี้ในอินสตาแกรมของมิกกี้ในอินสตาแกรมด้านน้องโนล่าที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสำหรับสาวน้อยที่ทำหลายคนตกหลุมรักกันไปหมดแล้ว งานนี้แฟนๆยังพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกว่า หน้าตาเหมือนคุณพ่อมิกกี้เอามากๆ อีกทั้งเวลาทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็น่ารักมากๆ อีกทั้งยังเก่งเกินวัยออกกำลังกายเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ได้แล้ว ดูคล่องแคล่วสมกับเป็นลูกสาวของแม่เจนี่และพ่อมิกกี้จริงๆ นอกจากนี้ คุณแม่เจนี่ยังจัดเต็มแปลงโฉมลูกสาวสวมชุดน่ารักน่ารักถ่ายแบบแฟชั่น กับลุคหลายสไตล์มาอวดให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวเจนี่อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณโดยเจนี่ได้จัดเต็มให้น้องโนล่าสวมใส่ชุดไทยสีชมพูอ่อน แปลงโฉมเป็นหนูน้อยนพมาศส่งยิ้มหวานละมุนต่อหัวใจ ทั้งยังก้มไหว้อย่างสวยงามพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า หนูชอบแต่งชุดไทยค่ะ งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาไลค์ให้อย่างรัวๆ โดยบอกด้วยว่าน่ารักสดใสแบบนี้ทำยังไงก็ลงน้องโนล่าไม่ไหวแล้วจริงๆ ทั้งน่ารักและอารมณ์ดีแบบนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ